Metaverse Multi-Chain เฮ้ย ถ้าหากว่าคุณชอบอะไรแบบนี้เนี่ย คุณไม่ควรจะพลาดอีเวนต์สำคัญนั่นก็คือ Crowdloan ของ Polkadot นะครับ เอาเป็นว่ารายละเอียดจะเป็นยังไง เดี๋ยววันนี้โบจะพาทุกคนไปชมกันครับ Here we go! สวัสดีครับทุกคนกลับมาเจอ Crypto Bobo นะครับ เดี๋ยววันนี้โบจะพาทุกคนมาสรุปเกี่ยวกับ Polkadot เกี่ยวกับการ Crowdloan การเป็นต้นสายในรูปแบบ Multi Chain นะฮะ และถ้าใครกำลังศึกษาเรื่องนี้อยู่เนี่ย วันนี้โบจะมาสรุปคร่าวๆให้ทุกคนฟังนะครับ จะไม่เจาะลึกแต่จะตีผิวเผินให้ทุกคนเนี่ยสงสัยแล้วก็ไป research กันเองนะฮะ แล้วก่อนที่เราจะเริ่มคลิปกันเนี่ย อย่างแรกที่ทุกคนต้องทำก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้โบทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ และคลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนแต่อย่างใดนะครับ แต่จะเป็นการให้ความรู้ให้การศึกษาอยากจะให้เพื่อนๆไปต่อยอดกันเอาเองนะฮะ งั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ เริ่มจากราคาของเหรียญ Polkadot ที่เราเห็นนะฮะว่าช่วงหลังนี่มันพุ่งขึ้นแบบโอ้โห พระเจ้าช่วยนะครับ ภายในระยะเวลาแค่ประมาณ 4 เดือนเนี่ยขึ้นมา 4x นะครับ 5x โดยมูลค่าตลาดของเขาที่ติด top 10 เนี่ยมันไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ ที่แรงขับเคลื่อนราคาเนี่ยมันมาได้ถึงขนาดนี้นะฮะ พูดได้เลยนะครับว่าขึ้นมาเยอะและขึ้นมาแรงและกระแสเงินสดไหลเข้าเหรียญนี้เยอะจริงๆนะครับ เพื่อนๆคงจำเจ้า Moon River หรือ Moonbeam ได้ใช่ไหมครับ ที่โบเคยไปกาวไว้ก่อนหน้านี้นะฮะ ตอนนี้นะครับเขาได้ทำการ list บน Binance เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และพี่ใหญ่ของเขา Moonbeam เนี่ยก็มีโอกาสที่จะ list แน่นอนนะครับ และตอนนี้การที่คุณจะเป็นต้นสาย Moonbeam ได้นั้น ก็ต้องทำผ่าน Crowdloan นั่นเองนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปถึงจุดนั้นกันเนี่ยเรามาดูกันดีกว่านะครับว่า Polkadot นั้นมันน่าสนใจยังไงนะครับ เดี๋ยวโบจะสรุปคร่าวๆ อาจจะไม่ละเอียดแต่เพื่อนๆก็คงจะเข้าใจเห็นภาพรวมนะครับ Polkadot นั้นเป็นศูนย์กลางระบบ Multi Chain ที่จะมีพื้นที่ให้โปรเจกต์แต่ละโปรเจกต์หรือว่า chain แต่ละ chain เช่าเนี่ยจำนวน 100 สล็อตเท่านั้นนะครับ โดยโปรเจกต์ที่ครอบครองสล็อตเหล่านี้เนี่ยจะสามารถเข้าถึงระบบ Parachain หรือ Multi Chain ได้นั่นเองนะครับ โดยข้อดีก็คือว่าเจ้าโปรเจกต์แต่ละโปรเจกต์เนี่ยแต่ละตัวของเขาเองนั้นจะมี Smart Contract มี Tokenomics หรือระบบ Governance ของตัวเอง เอาง่ายๆคือระบบคุณเลยครับ จะทำอะไรก็ทำนะฮะใน chain นั้นนะครับ จะเป็น chain มีม chain หมา chain แมวอะไร ก็แล้วแต่เลยครับ ไม่มีใครว่านะฮะ และเจ้าของ chain เหล่านั้นถ้าหากว่าครอบครองสล็อตบน Parachain เนี่ยก็จะสามารถสื่อสารหรือโอนถ่ายข้อมูลถึง chain อื่นๆ ที่อยู่ใน Parachain ตัวนี้ได้นะครับ ถ้าพูดว่าโอนข้อมูลบางคนคงงงนะฮะ ถ้าพูดว่าเป็นการโอนเหรียญเนี่ยก็นึกออกใช่ไหมครับเนี่ยโอนเหรียญจาก chain A ไป chain B เนี่ยง่ายๆเลยครับทำได้แบบ seamless transaction ทุกอย่างเนี่ยจะเกิดขึ้นแบบ parallel เลยนะครับ ก็คือเกิดขึ้นแบบคู่ขนานเลย chain นู้น chain นี้ยิงข้อมูลอะไร ก็คือเกิดขึ้นแบบพร้อมกันหมดเลยนะครับ และเจ้า Polkadot เนี่ยก็ยังมีระบบ cross chain ที่สามารถเชื่อมต่อไปยัง chain อื่นๆ เช่น chain ของ Bitcoin หรือว่า chain ของ Ethereum เช่นกันนะครับ เราจะเห็นตรงนี้ได้เนาะ โดยผู้ดูแลระบบไอ้ multi chain หรือที่เขาเรียกกันว่า relay chain เนี่ยก็จะเป็น Polkadot นั่นเองนะครับ ไม่ใช่ chain ต่างๆ ที่เข้ามาเช่า Parachain slot ตรงนี้นะฮะ เจ้า Polkadot จะเป็นคนดูแลให้หมดเลยนะครับ ไอ้พวกนี้ก็คือเข้ามาครอบครองพื้นที่เฉยๆนะครับ และของดีแบบนี้เนี่ย Polkadot เขาก็ให้สิทธิ์กับแค่ 100 โปรเจกต์เท่านั้นครับ อ้าว ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยก็แย่งกันสิครับ ใช่ครับ ทุกคนแย่งกันแน่นอนนะฮะ แต่ไม่ใช่แค่มีเงินหนาแล้วจะชนะนะครับ ต้องมีเทคโนโลยีที่น่าดึงดูด และเพื่อให้community หรือว่าผู้คนหรือว่า User เนี่ยเตรียมพร้อมที่จะ support คุณกับระบบ Crowdloan นั่นเองนะครับพอพูดถึงตรงนี้เพื่อนๆเริ่มจะงงและมีศัพท์ใหม่นะครับ Parachain Relay Chain Multi Chain Crowdloan ตอนนี้อย่าเพิ่งงงนะครับ ตัว Parachain กับ Multi Chain เนี่ยมันคล้ายคลึงกันให้นึกว่ามันเป็นทับศัพท์ก็พอนะครับ ถึงรูปแบบหลังบ้านจะทำงานไม่เหมือนกันก็ตาม แต่ที่เราจะโฟกัสกันตอนนี้ก็คือเจ้าคำว่า Crowdloan นั่นเองนะครับ เพราะอย่างที่ทุกคนทราบนะครับ โปรเจกต์ Moonbeam เนี่ยเป็นหนึ่งในโปรเจกต์ที่โบเคยเอามากาวเอาไว้ในคลิปหรือว่า Channel ของโบถูกต้องไหมครับ และตอนนี้เนี่ยเจ้าเหรียญ Moon River ของเขาหรือว่าเหรียญที่อยู่บน Canary Network ของ Moonbeam เนี่ยก็ได้ list ลง Binance เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ บางคนก็คงบอกว่า เฮ้ย อย่างนี้ Moonbeam ต้องเข้าแน่เลย แล้วเราจะเป็นต้นสายไงนะครับ นี่ไง เดี๋ยวโบจะอธิบายให้ทุกคนฟังกันนะครับ แต่ถ้าเกิดใครเป็นคนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้แล้วสงสัยว่าอะไรคือ Moonbeam วะ เนี่ยไปดูคลิปนี้นะครับ โบจะแปะเอาไว้ตรงมุมขวาบนคลิกได้เลยนะฮะ ทุกคนก็จะเข้าใจเองว่ามันมีอะไรน่ากาวนะครับ งั้นเราจะมาเริ่มกันแล้วนะครับ กับโอกาสสุดท้ายในการเป็นต้นสายเหรียญ Moonbeam นะครับ นั่นก็คือการเข้าร่วม Parachain Auction ผ่านรูปแบบ Crowdloan นั่นเองนะครับ หลายๆ คนคงจะงงว่า Crowdloan คืออะไรนะฮะ โดยสิ่งที่ทุกคนต้องรู้เกี่ยวกับ Crowdloan เนี่ย ก็คือคุณต้องมีเหรียญ Polkadot คุณต้องมี Wallet Polka.js หรือคุณจะทำผ่าน Binance ก็ได้นะครับ แต่เราจะไปทีละขั้นตอนนะครับ โดยความหมายของคำว่า Crowdloan เนี่ย คือการระดมทุนผ่าน Crowd หรือว่าฝูงชนนั่นเองนะครับ โดยโปรเจกต์แต่ละโปรเจกต์นั้นที่คุณเห็นอยู่ตรงหน้านี้เขาต้องการที่จะเป็นเจ้าของสล็อตสักสล็อตหนึ่งเนี่ยเขาต้องเข้าร่วม Parachain Auction นั่นเองนะครับ แล้วเขาก็ต้องขอระดมทุนจากทุกๆ คนทุกๆ User หรือ Community เนี่ยที่พร้อมจะ support เขาในรูปแบบ Crowdloan นั่นเองนะครับ โดย Crowdloan เนี่ยถ้าคุณจะเข้าร่วมหรือคุณจะ support สักโปรเจกต์หนึ่งเนี่ยสิ่งที่คุณต้องทำก็คือคุณต้องมีเหรียญ Polkadot นะครับ และคุณต้องนำเหรียญ Polkadot นั้นไปล็อกเอาไว้กับโปรเจกต์ที่คุณชื่นชอบ โดยระยะเวลาการล็อกนั้นจะสูงถึงประมาณ 2 ปีเลยนะครับ ใช่ครับ คือการที่คุณเอา Polkadot ไปล็อกกับโปรเจกต์พวกนี้เนี่ยเขาจะนำเหรียญ Polkadot ของคุณไปเป็นตัวยืนยันว่าโปรเจกต์นี้ได้รับการ support จาก community มากมายนะครับ และณปัจจุบันตอนนี้โปรเจกต์ที่ได้รับความนิยมอันดับหนึ่งเนี่ยจะพูดว่าเป็น Acala ก็ได้นะครับ เพราะว่าจำนวนเหรียญ Polkadot ที่ล็อกอยู่กับ Acala เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 9.8 ล้านเหรียญนะครับ ส่วนเจ้า Moonbeam เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 5.2 ล้านเหรียญนั่นเองนะครับ แต่ contribution หรือว่าจำนวนคนที่เข้าร่วมเนี่ยของ Moonbeam จะเยอะกว่านะครับ แต่หลายๆคนคงจะตกใจนะ เฮ้ย อย่างนี้ Moonbeam ก็แพ้แล้วดิ เฮ้ย ไม่ใช่นะครับ ใจเย็นๆนะครับ เดี๋ยวฟังไปทีละท่อนนะครับ แน่นอนว่า Acala อาจจะเป็นผู้ชนะในรอบนี้นะครับ แต่ทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นทั้งหมด 5 รอบนั่นเองนะครับ แล้วบางคนเนี่ยก็เริ่มจะคิดแล้วผลตอบแทนมันจะเป็นยังไงเหรอ เราเอาเหรียญ Polkadot เนี่ยไปล็อกเอาไว้กับ Project พวกนี้ เราจะได้ผลตอบแทนกลับมายังไงนะฮะ เดี๋ยวโบจะคลิกให้ดูคร่าวๆนะครับ ถ้าหากว่าคุณจะเข้าร่วมสัก Project หนึ่งโบจะยกตัวอย่างเป็น Project Moonbeam แล้วกันนะครับ สิ่งที่คุณต้องทำก็คือนำจำนวนเหรียญทั้งหมดที่ Project Moonbeam เนี่ยจะนำมาเป็น reward ให้กับทุกๆคน มาหารกับจำนวน DOT ที่ทุกๆคนนั้นเอาไปล็อกให้ Project เขา แล้วคุณก็นำจำนวนนั้นเนี่ยมาคูณกับเหรียญ Polkadot ที่คุณลงทุนไปเท่านั้นเองครับ เพราะบางครั้ง Project เนี่ยเขาจะแจกผลตอบแทนในรูปแบบของ Share Pool นะครับ แต่บาง Project เนี่ยเขาก็จะแหวกแนวนิดนึง เพราะว่าเขาจะบอกไว้เลยนะครับว่าผลตอบแทนที่คุณได้เนี่ยมันจะ fix เลยนะครับว่า 1 เหรียญ DOT นั้นจะได้ผลตอบแทนออกมาเป็น 33 เหรียญ Para หรือว่าเหรียญของ Project เขานั่นเอง แต่ไม่มีใครตอบได้นะครับว่ามูลค่าที่แท้จริงของเหรียญ Para นั้นมันจะเป็นเท่าไหร่นะครับ นี่คือความเสี่ยงที่ทุกคนต้องไปวัดกันเอาเองนะครับ ต้อง research ว่า Project มันน่ากาวขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปโบจะสรุปความเสี่ยงสั้นๆ ให้ทุกคนฟังกันนะครับ และแน่นอนว่าหลายๆคนก็คงเป็นห่วงใช่ไหมครับว่าเฮ้ยไอเหรียญ DOT ที่เราเอาไปล็อกไว้ 2 ปีเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นกับเหรียญพวกนั้น คือเหรียญ Polkadot ที่คุณนำไปล็อกเนี่ยพอผ่านไป 2 ปีนะครับ คุณจะได้รับเหรียญ Polkadot ที่คุณนำไปล็อกคืนมาทั้งหมดเลยครับ บวกกับกำไรที่มาในรูปแบบของเหรียญของ Project ที่คุณฝากความหวังไว้หรือว่าคุณชื่นชอบนั่นเองครับ แต่กำไรที่คุณได้มามันก็ตอบไม่ได้แน่ชัดครับว่ามูลค่ามันจะขึ้นไปถึงขนาดไหนเนาะ และคุณก็มีโอกาสที่จะขาดทุนจาก capital loss เช่นกัน นั่นก็คือมูลค่าของเหรียญ Polkadot ของคุณเนี่ย มันอาจจะลดลงนะครับ หลังจากผ่านไป 2 ปี แต่ถ้าหากใครเชื่อมั่นใน Polkadot เนี่ย ก็อาจจะถือไว้ 2 ปีก็ได้ มา งั้นเดี๋ยวโบจะเริ่มพูดถึง Parachain Auction เลยนะครับ โดย Parachain Auction เนี่ยจะเกิดขึ้นทุกๆ 3-6 เดือนนะครับ และใน 1 รอบเนี่ยหรือ 1 batch เนี่ยจะมีทั้งหมด 5 Auction นั่นเองนะครับ หรือว่ามี 5 สล็อตให้ประมูลนั่นเองนะครับ และ 1 การประมูลเนี่ยจะมีระยะเวลาให้เข้าร่วมทั้งหมด 7 วันนั่นเองนะครับ หาก Project นั้นๆเข้าร่วมการประมูล Parachain Auction แล้วแพ้เนี่ยเขายังสามารถเก็บเหรียญ DOT ไว้ประมูลใน Auction ที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 และที่ 5 ได้นะครับ ถ้าหากว่าพ้น Auction ที่ 5 แล้วเขายังแพ้อีกเนี่ย เหรียญ Polkadot ก็จะถูกคืนให้กับ User นั่นเองนะครับ แล้วใน 1 อาทิตย์ของการ Auction เนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น 2 period นะครับ โดยวันที่ 1 ถึงวันที่ 2 แรกเนี่ยจะเรียกได้ว่าเป็น opening period นะครับ และวันที่ 3 ถึงวันที่ 7 เนี่ยก็จะเรียกว่าเป็น ending period นั่นเอง จริงๆ ก็คือ user เนี่ยสามารถ contribute หรือว่าทำการล็อกเหรียญ DOT ไว้กับโปรเจกต์เนี่ยวันไหนก็ได้นะครับ แค่ในช่วงวันที่ 3 ถึงวันที่ 7 ในอาทิตย์ของการประมูลนั้น จะมี random snapshot เกิดขึ้นนะครับ สมมุติว่า Acala เป็นโปรเจกต์ A และ Moonbeam เป็นโปรเจกต์ B นะครับ พูดง่ายๆเลยว่าถ้าหากว่าโปรเจกต์ A นั้นนำโปรเจกต์ B อยู่ในช่วง 4 วันแรก แล้วโปรเจกต์ B นั้นก็แซงโปรเจกต์ A ขึ้นมาในวันที่ 5 ของการประมูลเนี่ย แล้วบังเอิญว่าเจ้า Snapshot เนี่ยได้ทำการบันทึกเอาไว้ตั้งแต่วันที่ 4 ของการประมูล นั่นก็คือวันที่โปรเจกต์ A ยังเป็นผู้นำการประมูลอยู่นะครับ โปรเจกต์ B เนี่ยหากครบอาทิตย์แล้วนำโปรเจกต์ A เขาก็จะไม่ชนะ Parachain Auction นะครับ เพราะว่าโปรเจกต์ A นั้นมีเหรียญ Polkadot ล็อกอยู่กับเขามากกว่าโปรเจกต์ B ในวันที่เกิดการ Snapshot นั่นเองนะครับ โบคิดว่าทุกคนคงเข้าใจแหละ และถ้าหากว่าโปรเจกต์นั้นๆ ชนะการ Parachain Auction เนี่ย โปรเจกต์นั้นก็จะเป็นเจ้าของ Slot Parachain เป็นระยะเวลา 2 ปีเลยนะครับ แต่เหรียญ Polkadot ของพวกเราหากว่านำไปลงกับโปรเจกต์ตัวหนึ่งเอาไว้เนี่ย แล้วเขาดันชนะก็จะถูกล็อกไปเลยนะครับ 2 ปีทำอะไรไม่ได้นะครับ แต่เหรียญที่ถูกล็อกเนี่ย บางคนอาจจะกลัวว่า เฮ้ย ถ้าเกิดไอ้โปรเจกต์มันขโมยเหรียญเราไปเลยล่ะ แบบ rug pull แบบได้เหรียญ Polkadot ของเราไปแบบทำงานปีนึงแล้วก็แบบขโมยไปเลยได้ไหม ไม่ได้นะครับ ไอ้เหรียญ Polkadot ของเราเนี่ยจริงๆแล้วไม่ได้ถูกล็อกอยู่กับโปรเจกต์นะครับ มันถูกล็อกอยู่กับ Polkadot นะครับ แค่การที่เรา contribute ไปเนี่ยมันเหมือนกับเป็นหลักฐานการ support ในโปรเจกต์นั้นๆ จาก community นั่นเองนะครับ ทุกคนก็คงจะเข้าใจเนาะ แล้วบางคนก็คงจะสงสัยอีก เอ๊ะ แล้วถ้าหากว่าผ่านไปแล้ว 2 ปี มันจะเกิดอะไรขึ้นกับโปรเจกต์นั้น ถ้าหากมันไม่มี Parachain slot แล้วทำยังไงดี อ่ะ option แรกก็คือเขาก็มาเข้าร่วม Crowdloan อีกรอบนั่นเองนะครับ หลังจากผ่านไป 2 ปีเนาะ และอีก option หนึ่งก็คือมาในรูปแบบ self fund Parachain auction นะครับอันนี้โบไม่รู้ว่ามันทำได้หรือเปล่านะฮะ ที่จะอนุญาตให้โปรเจกต์ fund Polkadot เข้าไปเองจนแบบโอ้โห พุ่งทะยานไปเลยนะครับ เพราะมันจะผิดคอนเซปต์นะฮะ มันจะไม่มีส่วนร่วมโดย community ซึ่งอันนี้เนี่ยโบคิดว่าโบอาจจะต้องไป research มามากกว่านี้หน่อย แต่ถ้าหากให้พูดถึงความเป็นไปได้เนี่ย อันนี้มันก็มีความเป็นไปได้เช่นกันนะครับ หรือว่า option ที่ 3 ถ้าหากว่าเขายังต้องการจะใช้เจ้า Parachain เนี่ยเขาก็สามารถใช้งานเจ้า Parathreads นี้ได้นะครับ เป็นรูปแบบการใช้ Parachain แต่ไม่เสถียรขนาดนั้นนะครับ พูดง่ายๆก็คือว่าไอการส่งถ่ายข้อมูล การส่งถ่ายเหรียญเนี่ยบางครั้งมันจะไม่ได้เกิดขึ้นแบบ real time นะครับ เขาจำเป็นต้องจ่ายตังค์เรื่อยๆ เพื่อที่จะให้เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นนะครับ หรือบางโปรเจกต์อาจจะแบบจ่ายเป็นช่วงๆ เพื่ออัปเดตอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไปนะครับ ซึ่งไอ้ตรงนี้เนี่ยมันก็โอเคสำหรับโปรเจกต์เล็กๆนะครับ แต่ว่าโปรเจกต์ไหนที่แบบว่าได้ slot parachain มา 2 ปีแล้ว แล้วก็เกิดง่อยขึ้นมาเนี่ย อันนี้ก็ต้องพิจารณา ตัวเองได้แล้วนะครับ โบคิดว่านะ การที่คุณจะเข้าร่วม Parachain Auction นั้นสามารถทำได้ 3 วิธีนะครับ วิธีแรกที่ง่ายที่สุดเลยก็คือทำผ่าน Binance นะครับ ซึ่งเพื่อนๆเนี่ยสามารถมาเข้ามาตรงหน้า Binance บนคอมนะครับ โบไม่รู้ว่าบนมือถือกดไงนะ แล้วกดตรงนี้ครับ dot slot auction นะครับ แล้วก็เข้ามาเลือกได้เลยครับ เราอยากจะล็อก Polkadot ขนาดไหนนะครับ เช่นถ้าหากว่าวันนี้คุณนำเหรียญ Polkadot เนี่ยมาล็อกให้กับ Project Moonbeam เนี่ยซึ่งเขาจะระบุเอาไว้นะครับว่าถูกล็อกประมาณ 711 วัน คุณก็ทำได้เลยครับ แต่ว่าของ Binance เนี่ยช่วงนี้จะอยู่ในช่วง warm up period นะครับ ก็ warm up period เนี่ยจะอยู่ถึงวันที่ 11 นะครับ ถ้าหากว่าคุณเนี่ยนำ DOT มาล็อกตั้งแต่ในช่วง warm up period เนี่ยคุณก็จะได้รับโบนัสเหรียญต่างๆ ที่เขาระบุไว้ตรงนี้นะฮะ ก็คือได้เป็นแบบของแถมเลยแล้วกันนะครับ ใน pool นี้ก็มีทั้งหมด 2,750 Moon River นะฮะ ก็เยอะอยู่นะครับ ประมาณ 40 50 60 ล้านบาทนะครับ แต่ก็ต้องมานั่งหารกันอีกทีเนาะว่ามีใครกี่คนมาลงผ่าน Binance บ้างอ่ะก็ประมาณนี้นะครับ นี่คือข้อดีของการลงผ่าน Binance นะครับ คุณไม่จำเป็นที่จะต้องไปโหลด Wallet Polkadot.js มาเองนะครับ เพราะว่า Wallet Polkadot.js นะมันใช้งานยุ่งยากนิดนึงนะครับอ่ะอย่างที่ 2 ก็คือการที่คุณติดตั้ง Wallet Polkadot.js เองนะครับ ซึ่งการติดตั้ง Wallet Polkadot.js นั้นเดี๋ยวโบจะแปะลิงก์เอาไว้ข้างใต้คลิปเลย เพื่อนๆสามารถเข้าไปดาวน์โหลดกันได้นะครับ แล้วเดี๋ยวโบจะ ลบตรงนี้แป๊บ ปุ๊บ อ่ะ เมื่อเพื่อนๆดาวน์โหลด Wallet Polkadot.js เรียบร้อยแล้วเนี่ย จด seed เอาไว้ด้วยนะ อย่าเก็บไว้ในคอมนะครับ ก็สามารถกดตรงนี้ได้เลยนะฮะ พอกดตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย ทุกคนก็สามารถมากดตรงมุมซ้ายบน แล้วก็เลือกเป็น Polkadot กับ Parachain แล้วก็ Buy Parity นะครับ แล้วกด Switch นะครับ พอกด Switch เสร็จเนี่ย คุณก็สามารถมาตรง Network เนี่ยนะครับ แล้วกดตรงคำว่า Parachain นะครับ แล้วทุกคนก็สามารถมากดตรง Crowdloan ได้เลยนะฮะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันอยู่ในช่วง Warm up นะครับ ทุกๆคนสามารถ contribute ตั้งแต่ตอนนี้ได้เลยนะฮะ บางครั้งก็จะได้ reward ที่มากขึ้นนะครับจากโปรเจกต์บางโปรเจกต์นะฮะ ซึ่งเพื่อนๆก็อย่าลืมสังเกตนะครับ บางครั้งเนี่ยเขาจะระบุไว้นะครับว่าโปรเจกต์นี้เนี่ยจะต้องลงทุนขั้นต่ำประมาณกี่ DOT นั่นเอง แล้วก็เขาจะเปิดให้ทั้ง pool เนี่ยลงทุนได้มากที่สุดแค่ 100 ล้าน DOT นะครับ ถ้าหากเกินกว่านั้นเนี่ยก็คือลงไม่ได้แล้วนะครับ คุณพลาดโอกาสที่จะเป็นต้นสายในโปรเจกต์นั้นๆ ไปเลยนะฮะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีในการเข้าร่วม Parachain Slot Auction นั่นเองนะครับ การใช้งาน Polkadot.js เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการเข้าร่วม Parachain Auction นั่นเอง และอีกหนึ่งวิธีที่โบรู้สึกว่ามันง่ายและมันดีมากๆเลยนะครับ นั่นก็คือเจ้า Parallel Finance นะครับ เป็นการเข้าร่วม Crowdloan ผ่าน Parallel นั่นเองนะครับ ซึ่งการเข้าร่วม Crowdloan ผ่าน Parallel เนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องใช้ Wallet Polkadot.js เช่นกันนะครับ แต่ข้อดีก็คือถ้าหากว่าคุณมาเข้าร่วมผ่านเจ้า Parallel เนี่ย คุณจะได้รับโบนัสที่มากกว่าการที่คุณไปเข้าร่วมผ่าน Polkadot.js ธรรมดานั่นเองนะครับ นี่ก็คือพูดจริงๆนะ แต่ว่าบางโปรเจกต์เนี่ยมันจะไม่ได้อยู่ใน Parallel นะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้ทำการ partner หรือว่าจริงๆ แล้ว Parallel เนี่ยบางครั้งเขาก็มีการคัดกรองโปรเจกต์มาก่อนเช่นกัน ถ้าหากว่าคุณสนใจจะเข้าร่วม Crowdloan เนี่ยของ Kusama ก็ได้เช่นกันนะครับ การเข้ามาทำผ่าน Parallel นะฮะ นอกเหนือจากการที่คุณจะได้รับโบนัสต่างๆ แล้วเนี่ย สิ่งที่คุณจะได้กลับมาก็คือเหรียญ C DOT นั่นเองนะครับ คือโบพูดง่ายๆก่อนว่า Parallel Finance เนี่ยเป็นแพลตฟอร์ม DeFi มีการกู้ยืม มี AMM มีการ stake เก็บ yield นั่นเองนะครับ แล้วถ้าหากว่าคุณนำเหรียญ Polkadot มาล็อกกับ Parallel เนี่ย สิ่งที่คุณจะได้กลับไปนั่นก็คือเหรียญ C dot นะครับ เพราะว่าเหรียญ Polkadot ที่คุณนำไปล็อกเนี่ยมันไม่ได้ถูกนำไปใช้อะไรใช่ไหมครับ มันเหมือนกับนำไปเป็นหลักฐานที่ว่าเจ้าโปรเจกต์นี้ได้รับการ support จาก community จริง ๆ นั่นเอง แล้ว Parallel นั้นเขาก็มองเห็นว่าเฮ้ยเอาไปไว้อย่างนั้นเฉยๆ มันก็ไม่มีประโยชน์อะไร งั้นเอางี้ดีกว่า ถ้าหากว่าคุณทำ Crowdloan ผ่านแพลตฟอร์มเขาคุณจะได้เหรียญ C dot ไปทำการใช้งานบนแพลตฟอร์มของเขานั่นเองนะครับ เช่นนำไป stake เก็บยิวโน่นนี่นั่น ไปขายได้หรือเปล่าอันนี้โบไม่แน่ใจนะครับ แต่โบไม่คิดว่าเราควรขายนะครับ เพราะว่าถ้าหากเราขายไปเนี่ย มันก็ไม่มีอะไรมายืนยันนะครับว่าเหรียญ DOT ที่เราล็อกไว้อยู่นั้นมีจำนวนกี่เหรียญนะครับ เพราะว่าเหรียญ C dot ที่คุณได้เนี่ยมันก็ต้องนำไปอ้างอิงกับเหรียญ Polkadot ที่คุณล็อกเอาไว้ถูกต้องไหมครับ แล้วมันอาจจะต้องนำไปใช้เคลมนั่นเองนะฮะ อ๋อ ลืมพูดไปนะครับ Binance ก็มีให้เช่นกันนะครับ รู้สึกว่าถ้าหากคุณนำเหรียญ DOT ไปล็อกเนี่ยเขาก็จะให้เหรียญ B dot กลับมาเช่นกันนะครับเนี่ย ซึ่งถ้าให้โบอธิบายเลยนะครับ 1 B dot เท่ากับ 1 dot แบบ peg หรือเปล่า อันนี้ตอบไม่ได้นะครับว่า Binance เขาจะมาในรูปแบบไหนนะครับ และหลังจากการ auction หรือการประมูลทั้งหมดของ Polkadot จบเนี่ย การ auction ครั้งนี้จะจบในวันที่ 16 ธันวา หลังจากนั้น 45 วันเนี่ย Binance เขาจะให้เหรียญ B dot กลับมาให้เรานั่นเองนะครับ และถ้าหากว่าเราบางเหรียญ B dot ไปขายเป็น USDT เนี่ยไอผลตอบแทนหรือว่า reward จากโปรเจกต์เนี่ยคุณยังจะได้รับเหมือนเดิมนะครับ แต่ถ้าหากว่าผ่านไปครบ 2 ปีแล้วเนี่ย แล้วคุณไม่ได้ถือเหรียญ B dot ไว้แล้วอ่ะ คุณก็ไม่สามารถเคลมเหรียญ dot คุณกลับคืนมาได้นะครับ แปลว่าถ้าหากคุณนำเหรียญ B dot ไปขายเป็น stable เนี่ย คุณจำเป็นที่จะต้องนำ stable กลับมาซื้อเหรียญ B dot เพื่อที่จะเอาเหรียญ B dot ไปเคลมเหรียญ dot ที่ถูกล็อกเอาไว้ใน Binance นั่นเองนะครับ โบคิดว่าอันนี้น่าจะมาในรูปแบบเดียวกันกับเจ้า Parallel นะครับ เดี๋ยวโบจะแปะลิงก์พิกัดการเข้าร่วม Parachain ของทั้ง Parallel แล้วก็ Polkadot.js เอาไว้นะครับ ถ้าหากใครสนใจเนี่ยก็สามารถเข้าร่วม แล้วก็ลองดู your own research เพิ่มเติมได้เลยนะครับ และถ้าหากใครอยากทำผ่าน Binance เนี่ยก็ทำได้นะครับ แค่มันจะมีความ decentralized มันจะมีความ centralized นิดนึง บางคนอาจจะไม่ชอบนะครับ ถ้าหากคุณอยากได้โบนัสเนี่ยก็ควรจะเข้าร่วมก่อนวันที่ 11 นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Binance หรือว่า Parallel เนี่ยเขาก็จะให้โบนัสในช่วง warm up นั่นเองนะครับ และส่วนตัวเนี่ยความเสี่ยงที่โบอยากจะสรุปให้ทุกคนฟังก็คือว่าถ้าหากคุณนำเหรียญ DOT ไปล็อกเอาไว้เนี่ยแล้วระยะเวลาผ่านไปในช่วงนึงแล้วบังเอิญราคา DOT มันพุ่งขึ้นไปเนี่ยคุณก็ไม่สามารถขายได้นั่นเองนะครับแต่ในทางกลับกันถ้าหากว่าคุณนำเหรียญ DOT ไปล็อกเอาไว้แล้วไอเหรียญของโปรเจกต์ที่คุณนำไปล็อกเนี่ยมันดันมูลค่าขึ้นประมาณสัก 10 เท่าหรือ100เท่าเนี่ยผลตอบแทนมันก็น่าจะ outperform การพุ่งขึ้นของราคาเหรียญ DOT นั่นเองนะครับ แต่ความเสี่ยงตรงนั้นอาจจะหมดไปถ้าหากว่าคุณสามารถที่จะนำเหรียญ B dot มาเทขายเป็น stable ได้นะครับ เพราะว่าถ้าหากคุณสามารถนำเหรียญ B dot ของ Binance หรือว่าเหรียญ C dot ของ Parallel เนี่ยไปวางขายเป็น stable coin ได้เนี่ย แปลว่าคุณก็ไม่ต้องกลัวเรื่องการพลาดโอกาสในการเทขายเหรียญ DOT บนยอดนะครับ แถมคุณยังได้ reward จากโปรเจกต์นั้นๆด้วยแค่หลังจากผ่านมา 2 ปีนั้น คุณจะไม่สามารถเคลมเหรียญ DOT ออกมาได้นั่นเองนะครับ ก็นี่ก็คือความเสี่ยงเล็กๆ น้อยๆที่โบอยากจะพูดถึงนะครับ แล้วถ้าหากว่าใครทุนน้อยเนี่ย คุณก็จำเป็นที่จะต้องคิดดีๆหน่อยนะครับ เพราะว่าผลตอบแทนที่คุณจะได้รับจากแต่ละโปรเจกต์เนี่ยเขาให้มาไม่เหมือนกันนะครับ บางโปรเจกต์บอกว่าให้คุณเยอะแต่อาจจะทยอยปลดแบบ 2 ปีเลยก็ว่าได้ บางโปรเจกต์ก็แบบว่าเฮ้ยเปิดขายเหรียญมาปลดให้คุณเลย 30% 10%อันนี้ก็เป็นความเสี่ยงหรือว่าเป็นสิ่งที่เพื่อนๆต้องไป research กันเอาเองนะครับ มันไม่ใช่ free money แบบเฮ้ยเอาเหรียญไป stake โป้งออกมาเงินรวยรวยรวยไม่ใช่นะครับ คุณเล่นอย่างนั้นในโลกคริปโตเนี่ยคุณตายนะฮะ ลอง research กันดีๆนะครับเพื่อนๆ อันนี้โบก็นำข่าวสารมาบอกนำเรื่องที่โบเข้าใจมาอธิบายให้ทุกคนฟังแล้ว หลังจากนี้ทุกคนต้องเอาตัวรอดเองนะครับ งั้นเดี๋ยววันนี้โบขอลาไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ